วันนี้จะมาทำสปาเกตตี้ปลาทูราดพริกนะคะ ง่ายๆ น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ทอดปลาทูอยู่นะคะ สุกแล้วเอาขึ้นเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ ใส่เครื่องเทศลงไป มีหอมใหญ่ซอย มะเขือ กระเทียม พริกนะคะ ผัดทุกอย่างจนหอมแล้ว ใส่ซอสพริกลงไปเลย ตามด้วยน้ำปลา ซอสมะเขือเทศ น้ำตาล เหยาะพริกไทยลงไปหน่อยนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่า คนทุกอย่างให้เข้าเนื้อกันค่ะ ใส่ใบมะกรูดหอมๆเลยค่ะ เส้นสปาเกตตี้นะคะ เราก็จัดจานเลย ใส่ปลาทู ให้2ตัวเลยค่ะ ราดพริกที่ทำเอาไว้นะคะ น้ำราดพริกก็เสร็จแล้ว น่ากินมาก ขอตัวไปทานก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ